คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ถ้าใครศึกษาไว้และปฏิบัติให้ถึงด้านจิตเป็นสมาธิ บุคคลผู้นั้นจะไม่มีความยากจนเข็ญใจซึ่งชื่อว่าความขัดข้องใดๆที่ปรากฏแต่ก็สามารถกำจัดปัดเป่าให้ได้โดยสิ้นเชิง หมายความว่าคนที่ปฏิบัติถึงสมาธิและบุคคลนั้นจะไม่จน แต่ถ้าว่าบุคคลใดปฏิบัติเพียงแค่เบาๆคือ สวดมนต์ในคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้คืนละสามจบห้าจบเจ็ดจบหรือเก้าจบเป็นที่สุด ทั้งหัวค่ำและเช้ามืด แล้วก็ใส่บาตรเป็นนิจ ก่อนที่ทำกิจอะไรก็ตาม ให้ว่าคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ก่อนหนึ่งครั้ง ท่านจะรับราชการก็ว่าคาถาก่อนหนึ่งครั้งจะค้าจะค้าขายก็ว่าคาถานี้หนึ่งจบ ตอนเช้า เวลาจะใส่บาตรเมื่อบูชาพระด้วยคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้คืนละกี่จบเวลาจะใส่บาตรให้จบขันข้าวโดยคาถานี้เท่านั้น เท่าจำนวนที่สวดในเวลากลางคืนและตอนเช้า ถ้าทำอย่างนี้เป็นปกติที่ว่าเป็นการปฏิบัติแบบเราเรา สามารถที่จะยังบุคคลผู้นั้น ให้เป็นผู้ไม่ขัดข้องในทรัพย์สมบัติได้ว่าหากินพอกินพอใช้ พอแก่ความต้องการ วันนี้ถ้าบุคคลใดเจริญกรรมฐานคาถานี้เป็นพระกรรมฐานให้เป็นสมาธิ บุคคลผู้นั้นก็จะถึงความร่ำรวยในทรัพย์สมบัติ นี่สบายอย่างนั้น เมื่อทราบถึงคุณสมบัติของคาถาบทนี้แล้ว หลวงพ่อปานก็ขอเรียนมา คาถาบทนี้ขึ้นต้นว่าอย่างนี้ พุทธมะอุนะโมพุทธายะสำหรับคำนี้ว่าครั้งเดียว ต่อไปว่าวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมะมะพุทธัสสะสวาโหม อันนี้แหละ ที่ว่าสามครั้งหรือห้าครั้งหรือเจ็ดครั้งหรือเก้าครั้งตามอัธยาศัยไม่เฉพาะการสวดมนต์เป็นประจำถ้าว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเขาให้ว่าโดยตรงแต่ทางที่ดีแล้วท่านเคยแนะนำให้ว่าเจ็ดครั้งหรือเก้าครั้งให้ว่าสามครั้งเนี่ยรู้สึกว่าจะขี้เกียจเกินไป ต่อมาเมื่อตอนฉันเขาก็มีคนอยากได้คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าบ้างแต่ก็ให้อภินแจกเป็นหมื่น เพราะว่าปรากฏมีคนเอาจริงเอาจังอยู่ สักสี่ห้าคนในระยะแรกฉันจะไม่เล่าไอ้คนรวยๆแล้วไม่เล่าจะเล่าเรื่องคนจนจะที่จะแจ่มจะแจ่มเปาเล้ง ตาแจ่ม เปาเล้งชีวิตยังมีอยู่อยู่อำเภอดำเนินสะดวกใครอยากจะพบกับแกก็ได้จะพาไปคุยจะพาไปพูดแล้วไปไปพูดกับตัวเขาก็ได้ ว่าตาแจ่ม เปาเล้งนี่เป็นคนจน ทำสวนบางช้างปลูกพริกขาย แต่ว่าก็อาศัยความจนของแกแกเป็นหนี้เป็นสินอยู่อีปีนั้นเป็นหนี้อยู่ต้องสองหมื่นบาท แกไม่ทำอะไรพอเรียนคาถาไปแล้วแกก็นั่งทำคาถาเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นกรรมฐานอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ลูกเมียก็แสนดีไม่ให้แกทำอะไรให้ทำคาถามาคาถาบทนี้เขารวยนี่ก็อย่างนั้นทำให้รวยให้ได้แกก็จะเอาตามแบบฉันว่าเรื่องนายประโยงนี่แหละ ตอนนี้ถึงเวลาพริกออกมาจึงจะขายพริก พริกของคนอื่นงามสะพรั่งหนาทึบเม็ดเยอะ พริกของตาแจ่ม ลายงุกงิกงุกงิกงิกเม็ดบางๆเอาแล้วคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าทำยุ่งแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนพูดกันถึงผลก่อน เห็นเม็ดโปร่งๆดูทีถ้าเราจะขายไม่ได้กี่สตางค์ เอาตอนนี้อีตอนเก็บสิ เก็บพริกคนอื่นเก็บได้สิบหาบตาแจ่มก็เก็บได้สิบหาบกองเท่ากันไม่ใช่สิบหาบกองเท่ากัน พริกบางๆยอดงุกงุกงุกนั่นแหละ เขาเก็บได้เท่าไหร่ตาแจ่มเก็บได้เท่านั้นโดยปริมาณกองโตๆตอนนี้มาตอนช่างขายนี่มีเรื่องแล้ว กองเท่านี้เจ๊กช่างของคนอื่นได้หนึ่งหาบ ของตาแจ่มเป็นสองหาบ มีคนี้เจ๊กเอะอะโวยวายแล้วหาตาแจ่มเอาทรายใส่เข้าไปในกองพริก ถ่วงน้ำหนักผลที่สุด ก็ร่อน ร่อนพริกดูจะหาเม็ดทรายเม็ดดินสักเม็ดก็ไม่มีเจ๊กก็แปลกใจผลที่สุดเจ๊กก็ต้องเอาไปตามนั้น มีของคนอื่นเขาเก็บสองคราวหมดสามคราวหมดของตาแจ่มต้องเก็บถึงหกคราวนี่ไอ้พริกใบงุกงิกงุกเก็บหกคราว คนอื่นเขาสองสามคราวไปในหมดครั้งที่หนึ่งเก็บมากครั้งที่สองเก็บก็มากหน่อยแต่ว่าใกล้ๆครั้งหนึ่งครั้งที่สามก็เก็บเล็กน้อยไปในหมดกันถอนต้นทิ้ง แต่ของตาแจ่มต้องเก็บถึงหกคราวปริมาณคราวหนึ่งเท่าๆกัน คนอื่นเขาได้หนึ่งตาแจ่มก็ได้สอง นี่เป็นอย่างนี้และผลที่สุดพริกของตาแจ่มเนี่ยก็เป็นของอัศจรรย์ เจ๊กตีราคาให้สูงกว่าพริกของคนอื่นบอกว่าเป็นพริกเมื่อส่งไปแล้วมีค่ามากเจ๊กให้ราคาสูงกว่า แกบอกว่าปีนั้นหนี้สองหมื่นหมดแล้วก็ยังเหลืออีกสองหมื่น เอาละพอตาแจ่มทำได้ผลนี่เล่าตาแจ่มคนเดียวนะ มีหลายคนอีกสามสี่คนทำคล้ายคลึงกัน มีคนอื่นก็เริ่มเอามั่งในบ้วนในบ้วนลูกเขยเป็นคริสเตียนเห็นพ่อตาทำดีในบ้วนก็เริ่มทำมั่ง จะเอาอย่างออกหน้าออกตาก็เกรงพวกคริสเตียนด้วยกันจะว่าก็แอบแอบบูชาในบ้านไม่บอกให้ใครรู้ พอที่สุดไอ้ผลงานอย่างนี้มันก็เป็นอย่างตาแจ่มในบ้วนน่ะมั่นคงมาจนทั้งปันนี้ ไปโฆษณาพวกคริสเตียนด้วยกัน ให้ทำเวลานี้คริสเตียนสายนั้นหลายร้อยคนทำคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าไหว้พระพุทธ มีพระพุทธรูปห้อยคอคือพระหลวงพ่อปานบ้างพระวัดอื่นบ้างมันเล่นกันที่ปาถะ ไหว้มันคล้องเข้าไปยันโบสถ์คริสเตียนแม้กระทั่งพระคริสต์กล่าวว่ามันมันก็บอกว่า ถ้าหลวงพ่อ รังเกียจ ก็วัดพุทธก็ไม่รังเกียจพวกชาวคริสต์เข้าไปวัดพุทธพุทธไปได้พระพุทธไม่รังเกียจ ถ้าพระคริสต์รังเกียจมันก็เลิกมาโบสถ์พระคริสต์เอาจะว่ายังไงกับมันผลที่สุดพระคริสต์ก็จนใจไม่กล้าว่ามันเพราะว่าแล้วมันจะเลิกมาเนี่ยผลที่สุดคริสต์ก็ต้องง้อ นี่เป็นผลเรื่องการปฏิบัติ ต่อมาตาแจ่มก็จะบวชลูกก็แต่งงานลูกก็บอกปีนี้ต้องใช้เงินสี่หมื่นบาท ถ้าหาเงินสี่หมื่นบาทไม่ได้แกก็ต้องเป็นหนี้เขา แล้วลูกเขยก็แสนดีบอกพ่อ ถ้าพ่อมีไม่พอผมจะเป็นคนออกเองถ้าขาดทุนขาดรอนผมออกถ้าเป็นผลกำไรคือใครเข้ามาทำบุญร่วมกับพ่อด้วยผมจะออกให้เอาผมจะยกยกให้พ่อ ถ้าทุนผมเอาคืนแต่ถ้าขาดทุนแล้วเงินที่ขาดไปเท่าไรเนี่ยผมไม่เอาคืนถ้ามันจะขาดทั้งหมดผมก็ยอมรับในบ้วนลูกเขย คริสเตียน เนี่ยทำบุญเขาเต็มที่ พอที่สุดปีนั้นตาแจ่มก็เป็นโยคีอีก ตามปกติแกก็ทำทุกคืนทำคราวๆทำตามธรรมดา เมื่อถึงคราวมีความจำเป็นในการใช้เงินขึ้นมาก็ก็ต้องเป็นโยคีลูกเมียเขาก็บังคับไม่ต้องไปทำมาหากินอยู่เฉยๆนั่งภาวนาคาถาหลวงพ่อไป แกก็นั่งภาวนาอีกวันหนึ่งแกบอกไปเรื่องอัศจรรย์ เทียนเล่มธรรมดาเนี่ยเคยจุดชั่วโมงหนึ่งแล้วสองชั่วโมงหมดสองชั่วโมงเทียนเหลืองๆไม่เกินชั่วโมง วันเทียนวันนั้นจะจุดตั้งแต่เช้าตรู่ก็นั่งกรรมฐานเรื่อยไปพอถึงเวลาอาหารเมียก็นำอาหารมาให้ พอกินข้าวแล้วแกก็เข้าปฏิบัติยันเพล ทั้งเพลแล้วก็แกก็พักผ่อนหน่อยถึงเที่ยงหลังจากหลังอาหารเพลไปแล้วก็ก็ทำอีก จะบอกว่าตอนบ่าย ถึงกระทั่งบ่ายสองโมงเทียนดอกนั้นยังไม่หมด แต่ลุกฟูเป็นไฟสีเขียวเสียงดังฟูปุดๆคล้ายๆกับไฟปะเนียง เป็นเรื่องอัศจรรย์ใครๆก็เห็นกันทั้งนั้น เป็นอาเทียนเล่มนั้นเล่มเดียวจุดได้เกือบตลอดวัน นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ แกก็ไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นพอตกกลางคืนจะบกฝัน นอนหลับฝัน เห็นไอ้แบงค์ใบละร้อยเยอะหมดเป็นกองกองเลย เข้ามาแล้ว มาเอามาส่งให้มีคนมาส่งให้เป็นกองกอง ถ้าคาถาบทนี้ถ้าฝันเห็นแบงค์ใบละร้อยก็ถือว่าทำเต็มที่ ถ้าฝันเห็นแบงค์ใบละยี่สิบใบละสิบบาทใบละห้าบาทใบละบาทก็ถือว่ายังไม่เต็มที่ ถ้าฝันเห็นแบงค์ใบละบาทละบาทอย่างนี้ก็ชื่อว่าคาถาขึ้นเล็กน้อยนี่ก็เขาถือเป็นนิมิตกันแต่อย่าไปนึกก็ไม่ได้นะต้องให้ฝันเอง เวลาจะนอนต้องอยู่ในสมาธิ จะบอกฝันเห็นธนบัตรใบละร้อยกองเยอะแยะกองใหญ่โต เอาปีนั้นพอถึงเวลาเก็บพริกเก็บผัก เป็นอย่างว่าตาแจ่มได้เงินสี่หมื่นกว่า เกินกว่าความต้องการที่ตาแจ่ม ถ้าจะพูดก็ต้องว่าสวนของแกในของของแกที่กำลังจะขายนะคุณค่ามันไม่ถึงสี่หมื่นหรอกเอาก็ตามพื้นที่ธรรมดานะ คุณค่าของมันไม่ถึงสี่หมื่นถ้าปีไหนขายได้ถึงสองหมื่นก็บุญเต็มที่แล้วเป็นคุณค่าสูงสุด ถ้าเป็นมีของได้ของเต็มที่บริบูรณ์ แต่ผลของต้นพริกต้นผักของแกปีนั้นเป็นยังไงก็ไอ้ยอดเงินตามเดิมนั่นแหละ ปีก่อนๆถ้ามีความต้องการน้อย ตามธรรมดาพริกงามสวย มีใบหนามีเม็ดมาก แต่ปีนั้นถ้ามีความต้องการมากขึ้นมาเกินพอดีแทนที่พริกจะงาม ยอดงิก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 อีก ไอ้เม็ดพริกจะออกมาก็โปร่งตาไม่หนาทึบอย่างเหมือนปีก่อนๆนี่มันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าผลนี่ที่ปรากฏขึ้นในการใดในการนั้นตาแจ่มได้เงินหลายหมื่นทุกปี นี่ คำว่าเงินสี่หมื่นในที่นี้มันจะลืมนะว่าไม่ได้คิดต้นทุน ต้นทุนเขาทำสวนกันมันเขาลงทุนเป็นหมื่นคือต้องทุนสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นเหมือนกัน สมัยก่อนถ้าจะได้ได้ถึงสองหมื่นนี่ก็ต้องลงทุนถึงหมื่นบาท ลงทุนมากพวกสวนเมืองช้าง แล้วเขาถึงจะพูดถึงว่ากำไรสองหมื่นสามหมื่นนี่พูดถึงกำไรนะที่เขาได้ที่ได้จะไม่ทุนหักล้างหมดแล้วเหลือแต่กำไรสี่หมื่นกว่าจะบอกไปจะตกห้าหมื่น ถ้าคิดแบบเสร็จจริงๆแล้วก็ ให้ติดใจซะบ้างรางวัลคนนั้นคนนี้ซะบ้างอะไรก็ได้พิเศษนะไม่ใช่ไม่ใช่จ้างเขา อย่างนี้ไปก็เกือบหมื่นเป็นคนใจดี นี่เป็นผลแห่งการปฏิบัติพระกรรมฐานอย่างเอาจริงเอาจัง หมายว่าปฏิบัติคาถาบทนี้บทเดียวเป็นกรรมฐาน แล้วก็ใส่บาตรทุกวัน จะลงมือทำสวนจะลงมืออะไรก็ว่าคาถาบทนี้ก่อนทำตามแบบตามแผน เนี่ยมาเล่าให้ฟัง ซึ่งคาถาบทนี้เป็นคาถาสำคัญมากสำหรับชาวบ้าน เอาละบรรดาท่านผู้ฟังทุกคนนี่เทปมันก็จะหมดแล้ว ขอยุติเพียงเท่านี้สำหรับเรื่องคาถาบทนี้